ศิษย์น้องไหวนี่หนามากข้าให้เจ้า ทำเช่นนั้นไม่ได้นี่เป็นโชควาสนาของศิษย์พี่หญิง ด้วยโซ่จองจำเซียนขั้นสี่ศิษย์น้องก็จะปลอดภัย ศิษย์พี่กล่าวผิดแล้ว สำหรับข้าศิษย์พี่หญิงความปลอดภัยของท่านสำคัญที่สุดในหมู่ของพวกเราท่านแข็งแกร่งที่สุดหากหลอมเป็นโซ่จองจำเซียนขั้นสี่แล้วมีเพียงศิษย์พี่หญิงที่จะสำแดงพลังที่แท้จริงของมันออกมาได้ อีกอย่างยิ่งท่านแข็งแกร่งพวกเราก็จะยิ่งปลอดภัย ศิษย์น้องพูดก็มีเหตุผลข้าจะเก็บมันไปหลอมไว้ใช้เอง ไม่คิดเลยว่าศิษย์น้องจะใส่ใจข้ามากขนาดนี้ หลังจากที่ได้ยินคำว่าความปลอดภัยของท่านสำคัญที่สุด เถาจองจำเซียนขั้นสี่เป็นวาสนาของศิษย์พี่หญิง หากฉวยวาสนาของนางไปตอนนี้ดวงชะตาของข้าก็จะลดลงแล้วใครล่ะจะปกป้องข้า ศิษย์น้องวินตี้ลุงกุ้ยชินเกาข้าจะพาพวกเจ้าไปพบโชควาสนา พวกเราก็มีเหมือนกันงั้นหรือ จากนั้นเซินเทียนก็ไปยังสถานที่จากภาพวาสนาของวินตี้และคนอื่นๆและพวกเขาก็พบกับเถาจองจำเซียนและเก็บมันมาอย่างรวดเร็ว ในหมู่ของพวกเขาวินตี้ได้รับเถาจองจำเซียนขั้นสามลุงกุ้ยกับชินเกาได้รับเถาจองจำเซียนขั้นสอง หลังจากได้รับสมบัติมาทุกคนก็จ้องไปที่เซินเทียนทำให้ข้ารู้สึกผิดอย่างยิ่ง ศิษย์พี่เซินมีความสามารถส่องความลับของสวรรค์จริงๆด้วย ในอดีตหมอกลับแลจะพบเถาจองจำเซียนไม่เกินสิบต้นเท่านั้น เพียงแค่ศิษย์พี่นำทางไม่กี่ชั่วยามก็พบเถาจองจำเซียนสี่ต้นแล้วอีกทั้งยังพบเถาจองจำเซียนขั้นสี่ที่ล้ำค่ามากอีกด้วย ใช่แล้วข้าได้ยินมาว่าเถาจองจำเซียนขั้นสี่ในรอบ หนึ่งพัน ปีมานี้พบแค่สามต้นเท่านั้น หากเราผู้สูงศักดิ์ได้เห็นของสิ่งนี้แล้วก็ต้องอิจฉาจนบ้าตายเป็นแน่ ขนาดศิษย์พี่พบเถาจองจำเซียนอันล้ำค่าแต่ศิษย์พี่ก็ยังมอบให้พวกเราเขาไม่ได้ต้องการสิ่งของที่ผู้มีวาสนาได้รับเลย ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของศิษย์พี่ช่างหาผู้ใดเปรียบได้ เพราะว่าข้าไม่สามารถแย่งชิงโชควาสนาของผู้อื่นได้สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือเสริมดวงชะตาให้ตัวเอง ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในหมอกลับแลด้วยวิธีที่ดีที่สุดคือเสริมดวงชะตาของตัวเองโดยเร็วที่สุด วงแหวนของข้าเขียวขึ้นมาอีกหน่อยแล้วขอเพียงเพิ่มดวงชะตาอีกสักหน่อยข้าก็จะปลอดภัยแล้วหากพบอันตรายที่หมอกลับแลแห่งนี้อย่างมากสุดก็แค่บาดเจ็บเท่านั้น หลังจากมอบเถาจองจำเซียนให้กับอินซีและคนอื่นๆโชควาสนาของข้าก็เพิ่มขึ้นเป็นสีเขียวเข้มแล้ว แต่ก็ยังวางใจไม่ได้เพิ่มวาสนามาเล็กน้อยก็ยังไม่แข็งแกร่งมากพอต้องเข้มกว่านี้หรือก็ไม่สีแดงไปเลยแต่ข้าจะทำอย่างไรดี ที่นี่เต็มไปด้วยอันตรายต้องรีบเพิ่มดวงชะตาซะแล้วสิ ทำไมศิษย์น้องถึงได้มองกระจกจัง เอ๊ะรู้แล้ว ข้าสามารถค้นวิญญาณประเมินแร่ในส่วนหมื่นวิญญาณได้แล้วทำไมในหมอกลับแลข้าจะค้นวิญญาณประเมินแร่ไม่ได้กันเล่า อย่างไรก็ตามคนพวกนั้นก็ถูกให้กำหนดให้พบวาสนาข้าเพียงแค่ต้องบอกพวกเขาล่วงหน้าเท่านั้น เมื่อถึงเวลาข้าเพียงแค่ส่งแผนที่ให้กับพวกเขา แล้วให้พวกเขาไปค้นหาในที่ราบด้วยตนเอง เจ้าเฮาบอกว่าหมอกลับแลชั่วร้ายมากการที่เข้าไปในส่วนลึกของที่ราบไม่ใช่เรื่องที่ดี วันต่อมา สวัสดีตอนเช้าศิษย์พี่หญิง อ่าศิษย์น้องทำไมแต่งตัวเช่นนั้น เพราะว่าข้ากำลังแต่งคอสเพลย์อยู่ยังไงเล่า ข้าวางแผนที่จะช่วยเหลือผู้มีวาสนา ข้าขอตัวลงไปก่อนละกัน ข้าเคยสวมหน้ากากนั่น ศิษย์น้องเอามันมาสวมบนใบหน้า ครั้งหนึ่งริมฝีปากของข้าเคยสัมผัสกับหน้ากากนั่น ข้ารู้สึกเหมือนศิษย์น้องกำลังจูบข้าอยู่เลย เฮ้ย น่าอายจัง ฮัชชิว องค์ชายไม่สบายงั้นหรือพะยะค่ะ ผู้หญิงคนไหนกำลังคิดถึงข้ากัน